แล้ววันหนึ่งเธอนั้นก็มา ฉันรู้สึกเธอนั้นคุ้นตา เหมือนบางสิ่งฉุดฉัน ดึงเธอเข้าหา ให้มารักและรู้ใจกัน ตั้งแต่เจอเรานั้นคุ้นเคย เหมือนรู้จักมาแล้วเนิ่นนาน
ขอเสียงปรบมือให้กับคู่บ่าวสาวด้วยนะคะ วันนี้สวยหล่อจังเลยนะคะ
ครับต่อไปนะครับขอเข้าสู่ช่วงพิธีการนะครับเรียนเชิญคุณภูนทรัพย์วิสิทธิ์กุลนะครับผู้จัดการเขตธุรกิจสาขาเชียงรายนะครับขึ้นมาคล้อง มาลัยสมรสกับคู่บ่าวสาวนะครับ
ค่ะสักครู่นะคะ คุณบุญทรัพย์ค่ะ ขอเรียนเชิญกล่าวคำอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ของทั้งฝ่ายทั้งฝ่ายเจ้าบ่าวและเจ้าสาวในวันนี้พร้อมกับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ วันนี้ดิฉันมาในฐานะ เป็นพี่สาวคนหนึ่งของ คุณประสิทธิ์หรือเจ้าตุ้ม เรียกมันเอ็กเจ้าตุ้ม นะก็เป็นลูกน้องที่ ต้องบอกว่าสนิทแล้วก็ เป็นคนที่ ทำผลงาน ที่เขตเชียงรายได้เป็นอย่างดี น้องกบเองก็เป็นพนักงานเทเลอร์ที่สาขาแม่สาย ก็เป็นพนักงานที่น่ารักของธนาคาร ที เอ็ม บี เรา วันนี้ น้องทั้งสองคน ไม่ว่าจะเป็นตุ้ม หรือว่าเป็น น้องกบ ได้สมรสกันในวันนี้ เป็นเรื่องที่น่ายินดี แล้วก็ทุกคนคงจะรู้สึกมีความสุขร่วมกัน อยากให้ปรบมือให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวคู่นี้ด้วยค่ะ ดิฉันมารับตำแหน่งผู้จัดการเขตที่เชียงรายได้ปีเศษ ร่วมงานกับเขาไม่นาน แต่หนึ่งปีเศษที่ผ่านมา รู้จักกับตุ้มรู้จักกับกบ ด้วยความชื่นชมด้วยความยินดี ทั้งในเรื่องการทำงาน และในเรื่องของส่วนตัว ได้ยินข่าวความรัก แล้วก็ความเข้าใจที่เขามีต่อกันมาตลอด นะคะ วันนี้ถือว่าเป็นวันที่สมรักสมรสจริงๆไม่มีอะไรจะสอนเขาเพราะรู้ว่าเขาเป็นคนดีทั้งคู่ ชีวิตการแต่งงานต่อจากนี้ไป ในเมื่อที่เขาผ่านมา ยี่สิบสามสิบ ปีเขาประคองรักกันมาได้จนถึงวันนี้ นับจากวันนี้ต่อไปก็คิดว่า เขาก็คงจะสามารถที่จะประคับประคองชีวิตรักคู่ของเขาต่อไปได้อย่างราบรื่น ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมา อยากให้คนทั้งคู่รำลึกถึงวันนี้ Presentation เมื่อกี้นี้ทุกคนซาบซึ้งใจ ดูแล้วอาจจะน้ำตาซึมด้วยซ้ำ ก็อยากให้ทั้งคู่คิดแล้วก็รู้สึกดีๆกับวันนี้ ทุกๆวัน และความรักก็จะเพิ่มพูนขึ้น อีกไม่นานเราก็คงจะได้ตุ้มจูเนียร์หรือไม่ก็กบจูเนียร์ มาเป็นกำลังสำคัญให้กับ ครอบครัวหรือว่าอาจจะเข้ามาอยู่กับธนาคาร ที เอ็ม บี เช่นกันนะคะ ความจริงวันนี้เนี่ย มีพี่ชายอีกคนหนึ่งที่เขาอยากจะมางานเหลือเกิน ก็คือผู้จัดการภาคสมชายซึ่งเป็นผู้จัดการภาคธุรกิจของภาคห้าหรือภาคเหนือ แต่บังเอิญท่านติดภารกิจสำคัญต้องไปต่างประเทศก็เลยไม่ได้มางานของน้องทั้งสอง แต่ก็ยังโทรมาสั่งย้ำแล้วย้ำอีกว่า เขตต้องไปงานให้ได้นะเขตจะต้องไปเป็นตัวแทนให้ผม และบอกเขาทั้งคู่ด้วยว่า ผมรัก แล้วก็คิดถึงเขาขนาดไหน นะวันนี้ก็เป็นตัวแทนให้กับผู้จัดการภาคสมชายสุนทรเจริญวงศ์ด้วย ในฐานะพี่ชายคนหนึ่ง และดิฉัน ถึงจะเป็นเขตก็ในฐานะพี่สาวคนหนึ่งนะคะก็ขอ กราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก ดลบันดาลให้เขาทั้งคู่ครองรักครองเรือนกันอย่างมีความสุขและก็ยั่งยืนตลอดไปขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณสาค่ะ โอกาสต่อไปนะคะขอเรียนเชิญคุณวิชัยอุทัยวรรณพรนะคะผู้จัดการเขตธุรกิจสาขาลำปางกล่าวคำอวยพรและกล่าวคำขอบคุณในนามของเจ้าภาพทั้งสองฝ่ายค่ะขอเรียนเชิญค่ะ